ทำไมเราถึงควรเป็นหรือทำไมเราถึงไม่ควรเป็นหนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับผมเนี่ย เคยทำงานอยู่ในบริษัททางการเงินมาหลายที่นะครับก็จะเกี่ยวกับการ ตามหนี้ในระบบนะครับตามหนี้ในระบบทีเนี้ยก็ต้องมาพูดกันอีกว่า ชีวิตเนี่ยมันก็จะเจอกับคนที่เป็นหนี้มากมาย หลายรูปแบบนะครับ ตอนเริ่มต้นนะครับ คนที่เริ่มสร้างภาระหนี้ให้ตนเองนะครับ จะเป็นการ กู้หนี้ในระบบ หนี้ใหญ่นะครับเช่นกู้ธนาคารกู้สหกรณ์นะครับ พอเสร็จสรรพพวกนี้ส่งงวดไม่ทันนะครับ แล้วก็จะเป็นการกู้รายย่อย เป็นการ ในระบบแต่เป็นระบบเอกชนนะครับทีนี้ก็จะเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะ มีความ ฟิกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เช่นเงินด่วนนะครับเอารถเข้าไฟแนนซ์อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นอาจจะได้มา100,000หรือ 4-50,000 นะครับอันนี้คือการกู้ ทีนี้นะครับ พอกู้ตัวนี้มาได้ก็จะเอาไปปิดตัวนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นหนี้ไอ้ตัวรถงวดรถตรงนี้นะครับแล้วพอติดตรงงวดรถตรงนี้ถามว่าเอามาจากไหน ง่ายสุดเลยนะครับ บัตรกดเงินสดนะฮะ ก่อนจะถึงบัตรกดเงินสดเนี่ยคุณจะต้องมีบางคนก็มีบัตรเครดิตก่อนแต่ว่าทำ เสียเคนะครับก็เลยจะต้องมาใช้บัตรเงินสดนะครับเดี๋ยวบัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสดแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะครับผมทราบว่าบางคนก็รู้ดีนะครับ ที่นี่นะครับก็เมื่อเป็นหนี้บัตรกดเงินสดแล้วนะครับ ถ้าไม่ใช้นะครับทีเนี้ยถ้าไม่ใช้บัตรกดเงินสดก็จะมีภาระมาอีกคือว่า ก็จะเริ่มหาหนี้นอกระบบทีนี้ครับหนี้นอกระบบก็จะเป็น20% 10% อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะได้มาจ่ายในส่วนนี้นะครับ พอทีเนี้ยไอ้หนี้10% 20%เนี่ยน่ากลัวมากนะครับน่ากลัวตรงไหนเพราะว่า เขาจะต้องนำทำการแคป ขอรูปที่อยู่คนที่เกี่ยวกับตัวเราให้หมดนะครับ จากเป็นคนที่มีเครดิตอยู่แล้วนะครับส่วนมากจะเป็นคนที่มีเงินเดือนสูงนะครับไม่รู้ว่า คนที่เป็นเงินเดือนสูงเนี่ยจะมี ภาวะตรงนี้กันเยอะมากเพราะว่าจะได้รับสิทธิ์ในการปล่อย เงินกู้สหกรณ์หรือธนาคารเนี่ยเยอะมากนะครับเช่นหลักล้านทีนี้ครับพอเสียเคตรงนั้นมาตรงนั้นคือสูงสุดแล้ว ย้อนกลับมาตรงที่หนี้นอกระบบนะครับ ก็จะเป็น สมมติว่า คุณนะครับ เป็นหนี้นอกระบบนะครับกู้คนนี้นะครับ 4,000 พรุ่งนี้จ่าย 4,600 สมมตินะ วันเดียวก็ร้อยเท่าไหร่แล้วคิดเอานะครับเยอะมากนะครับ พอส่งคนนี้ไม่ทันนะครับผมก็จะไปกู้อีกคนหนึ่งมา พอมันก็จะ กู้อีกคนหนึ่งแล้วก็ไปโปะอีกคนหนึ่ง นะครับกู้คนนี้ 3,500 พรุ่งนี้ส่ง 3,700 ทำไงก็ได้ให้ได้200มาจากอีกคนหนึ่งง่ายครับเพื่อที่จะมาจ่าย บางเคสก็มีแบบว่า กู้ ส่งพรุ่งนี้ขอยืมต่อได้ไหมซึ่งมันก็จะทบดอกทบดอกไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีปัญหาอีกอย่างนึงก็คือว่า ปัญหาตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับ ผู้ค้ำทุกวันนี้หนี้นอกระบบก็มีผู้ค้ำนะครับแล้วผู้ค้ำเขาไม่ได้เอาคนแบบ ตาสีตาสานะครับต้องมีเงินเดือนนะครับต้องมีอะไรอย่างนี้ชัดเจนนะครับเขาถึงจะยอมให้ค้ำ มันก็จะเป็นปัญหา งอกไปอีกนะครับเป็นมิตรเวลากู้เป็นศัตรูเวลาทวงนะครับสังเกตนะครับคู่ไหนที่ภรรยาเป็นหนี้สามีก็จะเป็นหนี้สามีเป็นหนี้ภรรยาก็จะเป็นหนี้นะครับ บางคนเงินเดือนรวมกัน 7-8 หมื่นแต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้เลยใน1เดือนนั้นนะครับไม่สามารถที่จะใช้หนี้ได้นะครับอันนี้คือมันเป็นวัฏจักรนะครับ พูดจากจุดหนึ่งก็ไปจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ฝากให้ทุกคน รู้จักใช้ชีวิตรู้จักใช้กระบวนการความคิดตรงนี้ครับไม่ใช่ว่า คนเราไม่จำเป็นก็ไม่อยากเป็นหนี้ อันนั้นผมเข้าใจครับแต่นิสัยการชำระหนี้ของคนเรามันไม่เหมือนกันเตือนเอาไว้สำหรับท่านผู้เป็นเจ้าหนี้เองก็ดีนะครับว่าการที่เราให้คนอื่นยืมหนี้ยืมเงินนั้นไม่ใช่ว่าเป็นการแสดงน้ำใจนะครับแต่มันเป็นการที่คุณกำลังซื้อศัตรูอยู่นั่นเองนะครับและมันก็จะไม่จบไม่สิ้นนะครับปัญหานี้จะพ่วงมา จนกระทั่งถึงว่า ทะเลาะกันใน แม้กระทั่งหน่วยงานที่ทำงานสถาบันครอบครัวนะครับก็จะเป็นเรื่องลุกลามบานปลายกันได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การบริหารหนี้นะครับ ลึกๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่จิตสำนึกของคนนะครับ บางคนเนี่ย ขอให้ได้เงินมาไว้ก่อนเก็บไว้กับตัวเองก่อนแค่นี้ก็ รู้สึกว่าตัวเองนั้น อุ่นใจและมีความสุขแล้วที่จะอยู่นะครับ อุ่นใจแล้วเพราะว่าได้เงินมาก็มันผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะผมเคยเจอมาเยอะแล้วคนแบบนี้นะครับ นับวันนี้พรุ่งนี้จะจ่าย สำหรับคนที่เป็นเจ้าหนี้หลายคนก็คงหัวเสียกันมาเยอะแล้วนะครับกับพฤติกรรมที่เราอาจจะเคยเจอแบบนี้นะครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับก็อย่าใจใหญ่นะครับ เริ่มต้นแล้วอย่าใจใหญ่นะครับหนึ่งอย่าใจใหญ่ สองอย่าใจใหญ่คือยังไงกลับมาที่หนึ่งก่อนก็คือว่า เห็นเพื่อนมีบ้าน เราไม่มีบ้านเราทำไงครับกู้ซื้อบ้านอันนี้อย่านะครับอันนี้อย่าสำคัญมากครับ ถ้าคุณ คิดว่าไปไม่ไหวอย่าทำนะครับอย่าทำ สองนะครับ อย่าค้ำนะครับ อย่าค้ำประกันใดๆนะครับให้กับผู้อื่นนะครับเพราะมันจะจนใจตัวเองนะครับ อย่าค้ำประกันใดๆให้ตัวเอง คือพูดมันอาจจะพูดง่ายเนาะแต่การทำมันอาจจะทำยากแต่ถ้าคุณเลือกทำตรงนี้ตอนเนี้ย มันจะไม่ยาก ไปกว่าตอนนั้นตรงนั้นนะครับตรงนั้นจะยากกว่านะครับ เราไม่ควรค้ำให้ใครนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ เรา เขาเรียกว่ามันเป็นภาระหนี้บุญคุณหรือใครค้ำให้เราก็ตามนะครับ เวลาไปกินข้าวกินอะไรเนี่ยฮะมันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆนะครับ การที่บางคนเนี่ยเห็นเพื่อนแสดงน้ำใจก็ แสดงน้ำใจอย่างเงี้ยครับพอเขา <laughs> ก็มันเป็นการเป็นหนี้บุญคุณนะครับอย่าพยายามให้คนอื่นมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรเลี้ยงน้ำเรานะครับ เราก็ต้องจ่ายเขาให้หมดนะครับมันจะเป็นทักษะการเพิ่มหนี้บุญคุณตั้งแต่เล็ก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 จาก300 400 500 600 1000ไปมันจะเพิ่มหนี้ขึ้นมาเองโดยที่ การยืมกระปิดกระปอยแบบนี้ครับมันจะทำให้เราทำลายสังคมของเราไปโดยปริยายนะครับ และอยากฝากอีกว่า ถ้าเราไม่ยืม เราก็ไม่เป็นหนี้นะครับถ้าเขาไม่ให้เรายืมเราก็ไม่ได้หนี้ถ้าเราไม่ขวานไม่ขวายที่จะได้หนี้นั้นมามันก็ไม่เป็นของเรานะครับฝากกันไว้นะครับระวังกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอยากจะมาเตือนสติมนุษย์เงินเดือนหรือว่าใครก็ตามที่ กำลังจะเป็นหนี้ในส่วนที่ คาดไม่ถึงว่าอะไรจะตามมาหาเรานะครับระวังกันด้วยขอบคุณมากครับ